สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดหัวข้อสารละลายอิเล็กโทรไลต์กับสิ่งแวดล้อมในชุมชนจังหวัดอ่างทองค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ความหมายของสารละลายอิเล็กโทรไลต์ค่ะ การนำไฟฟ้าในสารละลายประเภทกรดเบสแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็อิเล็กโทรไลต์แรงแล้วก็อ่อนค่ะ ต่อมานะคะตัวอย่างในชุมชนอ่างทองนะคะ เช่น น้ำบ่อ น้ำบาดาลนะคะ แล้วก็อาหารพื้นบ้าน เช่น เกลือดอง ผัก น้ำปลา แล้วก็กะปิค่ะ
หัวข้อที่สามนะครับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าอิเล็กโทรไลต์มากเกินไปน้ำจะกระด้างสะสมโลหะหนักนะครับ การปนเปื้อนของสารเคมีจากโรงงานหรือการเกษตร จะส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตในแม่น้ำด้วยนะครับ หัวข้อที่ สี่ ประโยชน์ในชุมชน ใช้ตรวจสอบคุณภาพน้ำถ้านำไฟฟ้าได้ดีเท่ากับมีไอออนนะครับ ใช้ในการเกษตร เช่น การละลายปุ๋ย ใช้ทำผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น เช่น เกลือสมุทรหรือน้ำดอง หัวข้อที่ ห้า นะครับ การดูแลและอนุรักษ์ การบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงชุมชน การใช้สารละลายอิเล็กโทรไลต์อย่างเหมาะสม แล้วก็โครงการรักษาน้ำในจังหวัดอ่างทองครับ ขอบคุณครับ